นี่ครับทุกคน ความยากในจุดที่เราจะมาดับคือบ่อไม่มีหัวโยกใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเอาฝาฝาหน้าสี่นะครับฝาอะไรก็ได้ เอาดินเหนียวหนาๆเลย จังหวะเราเบาเครื่องปุ๊บเดี๋ยวพ่อผมเขาจะเอา ท่ออุดเลยปุ๊บเพื่อน้ำที่ไม่ถอยลงไปต่ำกว่าปั๊มแล้วเวลาเราติดใหม่เราไม่ต้องโยกน้ำแล้วนะครับ เราก็คล้องสายพานแล้วก็ติดก็ออกเลยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่รั่วไม่ซึมนะฮะ แต่เราก็ต้องแข่งกับเวลาคือเราต้องเอาเครื่องตัวนี้ออกแล้วต้องเอาเครื่องสามสูบตัวนู้นมาเสียบแทน แต่ตัวนี้เราต้องอุดให้แน่นๆถ้าน้ำต่ำกว่าปั๊มก็คือไม่ออกนะครับ อ่ะเราลงมือก่อน
เฮ้ยจับกล้องเลยวางเลย
อ่ะตอนนี้เราเครื่องออกแล้วนะ แล้วอุดอุดปากรูไปแล้วนะครับ คือขอโทษทุกคนด้วยมันมัน กระชั้นชิดจริงอยากเห็นทุกขั้นตอนแต่ มันยากมาก เพราะว่าเรามากันสองคนนะ พอเดินหน้าเลย อ่ะ โอ้ จับนะ ไม่มีแรงดูดเลยอะ รู้เดี๋ยวรู้ แต่ก็ดูดอยู่ พอปิดทันมาก
ไม่ทันเลยเบาไม่รอเลยอะ
ถ้าไม่ออกก็ต้องไปเอาหัวโยก ออกทีเถอะ หัวโยกเถอะ ครับทุกคนหลังจากที่เราปิดอันนั้นอ่ะเราปิดพลาดนะครับ ก็เลยต้องเดือดร้อนต้องมาเอาไอ้ตัวนี้ตัวหัวโยกน้ำนะฮะ ที่บ่อที่เอาเครื่องไอ้สามสูบ ไปนะฮะบ่ออีกงานหนึ่ง ซึ่งผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาอุ้ย ทะลักทะลางกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่แหละครับชีวิตชาวนา ทุกคนอาจจะนอนกันแล้วล่ะแต่ผมยังไม่ได้นอนเลย แล้วเช้าก็มีงานอีก มีงานทุกวันเลย น่ารวยนะครับทำแบบนี้ เออ โอเคไป เราได้หัวโยกแล้ว โอ้โห โอ้หนักเหมือนกันนะ ไปเดี๋ยวขอตัวขับรถกันนะครับ โอ้ย ไปฮะ นี่หัวโยกสำคัญที่สุด นะตอนนี้นะครับ ไป โคตรลึกลับเลย โอ้ นี่ช่วงนี้คนติดน้ำบ่อกันทั้งนั้นแหละ เพราะว่า รัฐบาลไม่ได้ปล่อยน้ำมานะครับกรมชลไม่ได้ปล่อยน้ำให้นะฮะ เราก็เลยดิ้นรนด้วยตัวของเราเองครับ อ่าโชคดีที่น้ำมันยังถูกเนาะ ถังสามพันกว่าบาทแต่ช่วงนี้ก็น้ำมันขึ้นแล้วแหละ ตลาดโลกน้ำมันลงแต่ประเทศเราน้ำมันขึ้น สุดจัดปะล่ะ พอเวลา จริงๆนะทุกคนพอเวลา น้ำมันโลกขึ้นนะน้ำมันน้ำมันโลกขึ้น จ้องจะขึ้นเลยพอน้ำมันโลกลด ไม่อยากจะลดตามเขาเออแปลกเหมือนกัน อืม เนี่ยเดี๋ยวถึงนาผมแล้วนะเดี๋ยวซ้ายก็ถึงแล้ว โอ้ ดูดีด้วยเขาเพิ่งขุดคลองปูนกันใหม่ อ่า นี่คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงเลย ไปเดี๋ยวไปโยกน้ำกัน ไม่รู้ว่าเห็นเปล่านะ อยู่ตรงไหนพ่อ
โยกได้นิดเดียววะ
ฮะ
โยกได้นิดเดียววะ
นี่มา
นี่ มันไม่ลงไม่เก่งนะ
นี่กดมันลงไปเลย ฝึกกระบอกง้างกดเลย
หวานทั้งคันเลยค่อยๆนี่
ลงได้เยอะแล้วเนี่ยเราต้องกระแทกมันด้วย ได้แล้ว เนี่ยเยอะแล้วติดแล้ว
อ่านแล้ว น้ำน้ำ
มันไม่ค่อยเปลืองน้ำนะ
เอ้าก็แต่นั้นมันสึกแย่แล้ว เอาไหวที่โอ้โหที่เหนื่อยมาฟรีเลยเนี่ย มันต้องเป็นไรกัน
ปกติไม่อย่างนี้เนาะ
อืมยาซับป่ะเนี่ย
เดี๋ยวพ่อฟังเสียง
นี่รั่วเนี่ย ไวไว กาเฟ่อีกแล้ว กูว่ายาซับแง่เลยเนี่ย
โอ้ กอกสายห้าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เคยเปลืองน้ำเนี่ย หนักยัง เปลี่ยนไหมอ่ะ
พวกสีรั่วเนี่ยอะไรเนี่ย
ถึงไหน
ข้างล่าง โยกไปโยกแล้วเดี๋ยวขึ้น
เดี๋ยว
มือเลย
อ่ะน้ำเนี่ยครับ
โหทั้งบ่อเลยอะ ล้างหัวโยกบ้างไหม แหมอยากจะรั่วจังเลย
รู้ไหมทำไมรั่วพ่อดันไม่สนิทอ่ะ ต้องดันให้เข้าให้ถูกที่ดันแบบนั้นมันเบี้ยวไง
หนักนะ
ตุยตุย
ฮะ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 
เรื่อยๆ
ฮะกูจะโยกเร็วกว่ามึง
เฮ้ยนะ
เชื่อดิ ถอยเลยถอยเลยฮะ
มันอยู่ที่ยาวช่วงยาวๆ เพราะว่าได้อยู่ ออกแล้ว แต่พานหย่อนนะครับเอาแล้วเร่งแล้ว โอ้ย พุ่งดีจังเลยบ่อนี้ หน้าสี่นะครับ ออกกันเต็มท่อเลย เอ๊ เหนื่อยเลยทุกคนกว่าจะออก <laughs> เขาเล่ลื่นเหรอ เป็นไรครับ ออกดีอยู่ อ่าประมาณนี้ทุกคนเหนื่อยเลยคลิปนี้ ลมเริ่มมาแล้ว ก็โอเคครับประมาณนี้นะถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมฝันดีกันทุกคนนะครับผมมั่นใจว่าพวกคุณอาจจะนอนกันแล้วซะส่วนมาก ใครที่ทำงานอยู่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสู้ๆครับสวัสดีครับ